เบาๆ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 ใจเย็นๆอย่าเขาหยิบให้ อย่า เออปลาเขาก็ช้าแบบนี้แหละ เช็ดขี้ตาหน่อยเออ อ้าว ไปมานี่มานี่ วางไว้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขนมอ่ะ เดี๋ยวให้รางวัล นั่งลงดีๆอย่าลนลานอย่าลนลานดีๆ เออช้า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 ๆ เออรู้ว่าข้อดีช้าช้าๆดูดูใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเขาส่งให้ ป้าเขาจ่ายป้าเขาจ่ายตังค์อยู่ลูกอยากเล่นไงอยากเล่น ให้ให้ออกไปก็เดี๋ยววิ่งหนี อ่าไป อยากรับ คาบได้เปล่า เออ กล่องมันกว้างกว่าปากหนูลูก อ่ะเตะมาเตะมา ทำไมมันดูเล็กจังเลยอะคะ อ๋อ อ๋อโอ้ โอ้ย อืมอืมจะเอามาแลกขนมให้ได้ไงแล้วทำไงทำไม่ได้หนูจะได้กินเหรอหนูเอาตีนเขี่ยมา หนูเอาตีนเขี่ยมา อดอด โอเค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 ไม่ต้องโอ้ยดันมาจนได้ โอ้ยน่าสงสาร อาจจะได้กินเขาก็สงสารแกเนาะพาเพลินเนาะพี่ๆเขาก็สงสาร ไม่ใช่ว่าอดอยากอะเนี่ย อะไรอะ ถืออะไรถือขนมอะไรมาขโมยขนมร้านป้าจันมาปะเนี่ย ขนมไอ้ขนมขนมร้านป้าจันเนี่ยซองขนมเนี่ยพาเพลินไปขโมยมาหรือเปล่าสแน็คแจ็คเนี่ย ฮะ ฮะไปขึ้นบ้านไปขึ้นบ้าน ไปขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านไม่ต้องแล้วไม่มีคลังอะไรแกตรงนี้แล้วเขายังไม่ได้เคลียร์เลยไปมาเร็ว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  มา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  เชิญเชิญ ไปเลยไปป้าเขาเขา โอ้ยแม่โอ๋แบบบางทีอ่ะพูดแบบ มันกวนโอยเข้าใจบ้างแล้วแบบอารมณ์เสีย เออ เนี่ยเนี่ยแกล้งเนี่ย มุ่งตรงดิ่งจุดหมายปลายทางไม่ได้ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮ้ยหนังยางมัดตูดหายไปไหนเส้นหนึ่งเนี่ยฮะ ไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันนะคะ ตื่นยัง ตื่นยังคะ ตื่นยัง ไป เข้าตา ตื่นยังอุ้ยขน ขนเข้าตา ขนคิ้วเข้าตา อ่ะ ไป ไปลุกเถอะ ลุกโอ้ยกอดหมาลูก ไป <laughs> อ่อน ไป ไปเร็วไม่ต้องจ้องเข้ามาใกล้อ่ะไป ไปรอในเต็นท์เลยนะไปเต็นท์อยู่ไหนคะไปเร็วอึ๊บ อึ๊บไปรอเลยไปรอเลย ไปลุกลุกอึ๊บอึ๊บ อึ๊บไปรอเลย รอในเต็นท์เลย <laughs> ไปรอในเต็นท์ <coughs> อ่ะหยิบหนมไปรอในเต็นท์ ไปหยิบหนมมา เอาเร็ว เอาปะ เออเอาหยิบหนมไปนั่งรอในเต็นท์เลยถุงไหนก็ได้หยิบมาอยากกินวันนี้อยากกินอะไรหยิบมา อือหืออ่ะเละตุ้มเป๊ะ เออเละ เออ ไปรอในเต็นท์เลยนะไป เออ ไม่ เออไปนอนรอนั้นก่อนเก็บที่นอนแป๊บเออ นั่นแหละ โอเค อ่ะรอนะคะแป๊บหนึ่งนะไม่ใส่เสื้อผ้าแป๊บหนึ่ง โอเค Good morning อันเยอะอันแยะมากเดี๋ยวขอทาครีมหน้าก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาลุกอ่ะแล้วมามัดก้นก่อน อึ๊บมาให้แม่มัดก้นก่อนเร็ว เออ อ่ะช่วยถือหน่อย อ่ะ ไปเร็วคนเก่งเออ ช่วยถือก่อนอ่ะเปิดประตูให้คนเก่งก่อน อ่าไปค่ะ ไปเลย อ่ะเชิญค่ะคนเก่ง ไปค่ะ Yes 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 ไป มาอ่ะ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 นั่นไปหาประจันอีกแล้วมานี่มานี่ มานี่มานี่ไปเอาชามข้าว เอาชามข้าว เออห่วยไปรอ รอให้แม่ใส่วิตามินก่อนรอก่อน นี่ เอช ซี เล็ก ออสติโอเฟกนะคะวิตามินบำรุงข้อนะคะนะคะอ่ะสวัสดีค่ะ เออ